ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวมาชิมมาช็อปนะครับผมที่หาดวอนนภาครับหรือว่าบางแสนล่างครับผมนี่ครับอาหารน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ เรียกว่าอร่อยและราคาถูกนะครับ อาหารทะเลสดๆนะครับผมหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ต้องมาที่นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำร้านเด็ดอีกต่อไปนะครับผมมีร้านไหนบ้างนะครับผมชมคลิปผมไปเรื่อยๆนะครับผม อ่านี่ครับหาดวอนนภาหาของอร่อยราคาถูกกินกันครับ ร้านไหนเด็ดมาดูกันนะครับผมอัปเดตล่าสุดนะครับ วันนี้ก็ อ่าวันที่ ยี่สิบแปดเนาะที่ผมไปนะครับ ยี่สิบแปด สิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ นี่คือหาดบางแสนนะครับที่เห็นนะครับบรรยากาศนี่นะครับผม อันนี้คือบางแสนบนนะครับ ด้านนี้นะครับอ่านะครับ ท้องทะเลสวยงามเลยครับ อ่าลมเย็นมากๆเลยนะครับ ลมเย็นนะครับ วันที่ผมไปนี่นะครับผมอ่านะครับ อ่าร้านแรกนะครับก็จะเป็นร้านเอ่อก๋วยเตี๋ยวกุ๊กกิ๊กดูดีนะครับผมนี่ครับอ่าบรรยากาศภายในร้านนะครับ ผมก็มาช่วงร้านเปิดใหม่ๆนะครับ คนยังไม่แน่นนะครับผมอ่าบางแสนสายสามนะครับ อยู่ซอยสี่นะครับอ่าเข้ามาสุดซอยเลยนะครับผม อ่านะครับ พอลงหาดมานะครับ บางแสนก็จะเจอนะครับผม เปิดเก้าโมงนะครับ เป็นต้นไปนะครับผม อ่าหน้ามอบูรพานะครับผม สมัยก่อนจะอยู่เอ่อต้นต้นซอยนะครับอ่าปัจจุบันนี้ย้ายเข้ามาในสุดเลยนะครับ เข้ามาสุดซอยเลยนะครับ หรือว่าเข้ามาทางเซเว่นตรงข้ามกับโรงพยาบาลบูรพาก็ได้นะครับ เข้ามาสุดซอยเช่นกันนะครับ อ่ามีทั้งขนมหวานนะครับ แล้วก็อ่าราดหน้ายอดผักครับผมอ่าข้าวหน้าไก่นะครับ ข้าวหมูทอดกระเทียมอ่าข้าวมันไก่ครับ มีทุกอย่างครับผมอ่าแล้วก็ต้มยำรสเผ็ดปากพังนะครับผมอ่าเตี๋ยวแห้ง เตี๋ยวโฟนะครับ มีหมดเลยนะครับ มีเมนูให้เลือกเยอะนะครับ เรียกว่า เลือกเมนูไม่ถูกเลยนะครับ นี่ครับสถานที่ร้านก็กว้างใหญ่นะครับผมอ่าสั่งทางแอปก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมานั่งทานเองก็ได้นะครับผม อ่าพอสายหน่อยคนเต็มเลยนะครับ เป็นร้านเด็ดร้านดังนะครับผม อ่านี่ครับแม่ค้าก็กำลังจะทำให้นะครับ ผมก็สั่งไป อ่าคนละสองเมนูนะครับ ก็จะเป็น อ่าเตี๋ยวยำ เตี๋ยวยำนะครับผมเตี๋ยวยำ เผ็ดปากบานนะครับผม <laughs> แล้วก็เผ็ดภูทรนะครับผม อ่าเรียกว่า แซ่บจริงๆนะครับ เป็นสูตรมะนาวนะครับของร้านนี้นะครับ อ่านี่ก็จะเป็น อ่ายำสามหมูนะครับ น้ำขลุกขลิกครับผม แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวยำสี่หมูนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเย็นตาโฟทะเลนะครับ กุ้งหมึกแล้วก็ลูกชิ้นนะครับ แล้วก็มีเกี๊ยวกรอบให้ด้วยนะครับผม อ่านะครับ <laughs> เรียกว่าอร่อยจริงๆนะครับ รับรองนะครับเพื่อนๆไปแล้วครับ จะติดใจเลยครับ การันตีนะครับ ความอร่อยนะครับผม อ่า มีแคบหมูด้วยนะครับ อ่ามีทั้ง ยำ หมูสี่อย่างและก็หมูสามอย่างนะครับผมนี่ครับอ่าเรียกว่า กระดูกหมูอ่อนแบบนุ่มมากเลยนะครับนุ่มมากครับเรียกว่าเคี่ยวกันสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็มีหมูกรอบนะครับผม และหมูเด้งนะครับหมูเด้งที่นี่เขารสชาติแบบเออ ยังไงอะเคี้ยวแล้วก็ว่ารู้สึกว่ามันมีรสอะไรที่ปรุงพิเศษมานะครับผมและก็พริกของที่นี่นะครับเป็นคล้ายๆพริกกะเหรี่ยงแต่ว่ามันมีความอืมละมุนมากครับแล้วก็มีความเผ็ด เรียกว่าไม่ไม่ค่อยเหมือนใครเลยครับเพื่อนๆลองมาได้เลยนะครับที่นี่นะครับผมการันตีจากต้อมชาแนลนะครับไม่งั้นไม่ชวนเพื่อนๆนะครับผมนี่ครับ อ่าทั้งหมดสี่ชามนะครับผมอ่าเรียกว่าอิ่มเลยนะครับ ทานเกลี้ยงเลยนะครับ อ่า จากนั้นพอตอนเย็นก็นั่งรถมานะครับเพื่อที่จะไป อ่าร้านเจ๊หนิงนะครับอ่านะครับ พอตกตอนเย็นก็ไปร้านเจ๊หนิงต่อนะครับช่วงกลางวันก็เดินเล่นเล่นน้ำทะเลไปเรื่อยๆนะครับพอตกเย็นก็มาร้านเจ๊หนิง อ่าครัวจีนเจ๊หนิงอาหารทะเลพื้นบ้านนะครับผมนี่ครับคือบรรยากาศนะครับอ่าก็จะมีริมหาดด้วยนะครับที่นั่งครับผมอ่าเรียกว่าร้านนี้ก็ของสดๆจากทะเลเลยนะครับ อ่าอยู่ตรง เขาเรียกว่าสะพานปลาเลยนะครับสะพานปลาของหาดวอนภานะครับผมอ่านี่ครับลมเย็นสุดๆเลยนะครับนี่ครับดูจากอ่าสลากปิวเลยนะครับป้ายปิวเลยนะครับผม อ่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผมนี่ครับอ่าโต๊ะใหญ่โต๊ะยาวทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนบริเวณริมหาดนี่ก็จะเปิดตั้งแต่เย็นถึงสี่ทุ่มนะครับผม อ่านะครับผู้คนเยอะมากๆนะครับผมบรรยากาศดีสุดๆนะครับและอาหารถูกและอร่อยนะครับผม อ่านะครับ แนะนำเพื่อนๆมานะครับอย่าลืมครับถ้ามาบางแสนนะครับหรือว่าหาดวอนนภาอย่าลืมมา ด้านนี้นะครับส่วนตอนเช้าร้านก็จะเปิดเก้าโมงนะครับเก้าโมงเป็นต้นไปนะครับผมถึงสองทุ่มนะครับ เขาเรียกว่าเปิดเกือบทั้งวันครับตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่ทุ่มแหละครับอ่าพูดง่ายๆนะครับผม เพราะมีส่วนสองส่วนนะครับส่วนด้านบนก็จะเปิดช่วงเก้าโมงส่วนริมหาดก็จะเปิดประมาณเอ่อ ห้าโมงเป็นต้นไปนะครับผมนี่ครับอ่าอาหารถูกๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆครับดูจากเมนูนะครับมีทั้งยำมีทั้งอาหารตามสั่งข้าวราด เอ่อราดข้าวก็มีนะครับสั่งเป็นกล่องก็มีนะครับผม อ่านี่ครับปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วสองร้อยห้าสิบปลากระพงนึ่ง ก็สองร้อยห้าสิบนะครับประมาณนี้นะครับผมปลาดุกผัดฉ่าหนึ่งร้อยห้าสิบคะน้าหมูกรอบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทอดมันปลาห้าสิบ อ่ากุ้งชุบแป้งทอดสองร้อยนะครับจ้อปูหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนี่ครับเมนูก็บอกมาอย่างนี้เลยครับ อ่าผมก็สั่งมาทานหลายอย่างเลยครับผม อ่ายิ่งเย็นคนจะยิ่งเยอะนะครับผม อันนี้ตอนช่วงเพิ่งเปิดใหม่ๆนะครับ ช่วงอ่า สี่โมงกว่าๆนะครับผม ยังคนยังไม่มากมายเท่าไหร่นะครับผม มีปูม้านึ่งที่แกะแล้วด้วยนะครับ ผมก็สั่งมาหนึ่งจานนะครับ เรียกว่าสดจริงๆเลยนะครับผม อ่าส่วนนี้ก็ ผัดหมึกน้ำดำนะครับ เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ เวลาเราเคี้ยวแล้วฟันจะดำปากจะดำเลยครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกั้งทอดกระเทียมนะครับ อ่าแห้งๆทอดกรอบนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหอยเชลล์ผัดฉ่านะครับผม สุดๆเลยนะครับผม และนี่ก็เป็นหอยจ้อปูนะครับ อ่า เรียกว่าหอมกลิ่นพริกไทยมากนะครับ อร่อยนะครับที่นี่นะครับผม อ่า นี่ครับ ทั้งหมดสั่งมาแล้วนะครับผม ทานแค่สองคนนะครับ อ่า แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลานะครับ เนื้อสดๆเลยนะครับ กุ้งนะครับ บอกแล้วนะครับว่าอยู่ติดทะเลนะครับ ของสดแน่นอนไม่มีการอาบยานะครับผมที่นี่นะครับผม อ่า นี่ครับ ปูแกะนะครับ จานละสามร้อยบาทนะครับผม อ่า ผมก็สั่งหมึกดำกลับไปที่โรงแรมอีกหนึ่งกล่องนะครับ ว่าจะเอามาทานที่บ้านนะครับผม อ่า เรียกว่าชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ ร้านนี้นะครับ แต่ละเมนูนะครับ มีให้เลือกเยอะมากมายเลยนะครับผม นี่ครับ อ่า นะครับ ทั้งหมดก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ รวมรีโอหนึ่งขวดนะครับ ก่อนกลับก็ซื้อของ แห้งกลับบ้านด้วยนะครับ นี่ครับ อ่า กำลังชั่งอยู่นะครับ เรียกว่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นของแห้งตรงนี้ก็อร่อยนะครับ ขายอยู่หน้าร้านเลยนะครับผม เพื่อนๆลองไปก็ ไปซื้อนะครับ ไปทานกันนะครับ อ่า ก่อนออกมานะครับ ทางออกมาก็จะเป็น เอ่อ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ อยู่กับ อยู่ใกล้ๆกับร้านเลยนะครับผม อ่า ก็มาไหว้กันนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับผม อ่า ช่วง ทานเสร็จแล้วก็ประมาณสักหกโมงกว่านะครับ ช่วงนี้นะครับ ใกล้ๆทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินไปริมหาดนะครับ ตอนหัวค่ำนะครับผม อ่า นี่ครับ ลมแรงจริงๆนะครับ เพื่อนๆครับ ลมแรงนะครับ แล้ว ฝั่งนี้ก็ขวามือนี้ก็จะเป็น เอ่อ ร้านอาหารนะครับ อ่า เด็กวัยรุ่นนะครับ ไม่ว่าวัยไหนก็มานั่งพักผ่อนนะครับ มาดื่มมาหาอะไรทานกันนะครับ มานั่ง รับลมชมวิวกันนะครับผม นี่ครับ คลื่นแรงนะครับผม ลมแรงมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับ อ่า ผมก็เดี๋ยวผมก็จะนั่งรถกลับไปที่โรงแรมนะครับผม โรงแรมก็จะอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะครับผม อยู่หาดวอนนภานะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะไปหาไก่เหลืองทานนะครับ ไก่เหลืองที่ที่อร่อยนะครับผม มีหลายหลายร้านให้ให้เลือกซื้อเลยนะครับ เรียกว่ามีความสุขจริงๆนะครับ มาที่หาดวอนนภานะครับผม อ่านี่ครับจอดมอเตอร์ไซค์กันเนาะนะครับมีร้านอาหารไม่ว่าจะด้านล่างด้านบนเนาะนะครับอันนี้ก็มาเช้ามาก็มาเดินหาดบางแสนนะครับบางแสนบนนะครับผมนี่ก็คือของฝากนะครับอ่าพวงละยี่สิบบาทเองนะครับผม อ่าพวงละยี่สิบบาทนะครับแล้วก็มีของฝากอย่างอื่นด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเต่าเป็น ปูนะครับแล้วก็มีหมวกมีของเล่นเด็กๆครับอ่า นี่คือหาดบางแสนบนนะครับ อ่าก็จะมีของขายเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของอาหารประเภทยำส้มตำนะครับปลาหมึกย่าง อ่านะครับกุ้งย่างก็มีนะครับนี่ครับหอย อ่าร้านป้าทิพย์น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดมีหลายร้านเลยนะครับผมเพื่อนๆไป เลือกดูเอาเองเลยนะครับผมเรียกว่าสดๆจริงๆครับผมก็มา ตกอยู่ที่ร้านนี้นะครับอ่าเป็นปีกไก่สะโพกไก่อันนี้ก็คือไก่เหลืองนะครับไม้ละแปดสิบบาทครับอ่าเป็นเนื้อล้วนๆเลยนะครับ เจนีไก่เหลืองนะครับผมอ่าอยู่บางแสนนะครับผมเรียกว่าต้นหาดบางแสนเลยนะครับ ผมก็สั่งไปสองไม้นะครับไม้ละแปดสิบบาทนะครับผม แล้วก็ข้าวเหนียวยี่สิบบาทครับผมเอาไปทานที่โรงแรมนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับผม นี่ครับอ่า จะเอาแบบแห้งหรือเอาแบบฉ่ำก็ได้นะครับผมอ่านี่ก็เป็นติดปีกด้วยนะครับอ่านะครับ เรียกว่าถูกนะครับ นี่ครับมาถึงโรงแรมแล้วครับเอาใส่ กล่องเอ่อใส่จานโฟมนะครับขอจานโฟมแม่ค้ามานะครับแล้วก็นั่งทานที่โรงแรมครับผม อ่าอย่าลืมนะครับมาหาดวอนนภาอย่าลืมมาร้านที่ผมแนะนำนะครับรับรองเพื่อนๆจะถูกใจนะครับถูกปากด้วยนะครับรสชาติเด็ดจริงๆนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามช่องต้อมชาแนลด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ